เคสนี้ลูกค้าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองทำให้ผมร่วงผิดปกติ วิกที่ทางร้านผลิตและออกแบบให้ เป็นงานขึ้นโมรูปศีรษะ เพื่อให้ได้ฐานวิกที่พอดีแนบสนิทกับรูปศีรษะเป๊ะ สัดส่วนทรงผม สีผม และขนาดของเส้นผมออกแบบตามฐานผมเดิมของลูกค้าให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เวลาใส่วิกแล้วไม่เกิดการแยกชั้น ตัวงานมีความระบายอากาศสูง สามารถใส่ใช้งานได้จริงทุกวันในอากาศเมืองไทย ใส่นอน ใส่ทำกิจกรรมได้โดยไม่ต้องกลัวหลุด และยังสามารถถอดเข้าออกเองได้ตามต้องการ เมื่อออกแบบตัดแต่งทรงผมตามลูกค้าต้องการเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมีการสอนรวบผม สอนใส่ เพื่อให้ลูกค้ากลับไปแล้วสามารถใส่เองได้
เป็นโรค SLE ค่ะ โรคพุ่มพวง ค้นหาทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ทาง Facebook ทาง TikTok แล้วก็ไปเจอคนที่เขาแบบป่วย แล้วก็มาทำ เราก็เลยรู้สึกว่าเราเนี่ยก็ป่วยอยู่ แล้วก็ตามหาสิ่งนี้มานานแล้ว ก็เลยตามมา เคยใส่ แต่ก็ไม่โอเค ไม่สบายหัว มันจะมีกิ๊บติดใช่ไหม มันก็จะแบบเจ็บหนังหัวของเรา เจ็บหนังศีรษะ โบ๊ะบ้าง พองบ้าง ไม่เป็นทรงบ้าง มันจะเป็นพวกวิกที่แบบ มันแนบอยู่กับเนื้อผมไปเลยนะคะ มันจะไม่สามารถที่จะแบบเหมือนคุณอิงทำเมื่อกี้ให้นะคะ ว่ามันต้องมีลายผมนะ มีนู่นนี่นั่นนะ รอคอยวิกตัวนี้ที่เราจะมาใส่ แล้วเราจะได้มีความมั่นใจอีกครั้ง รอคอยที่จะสวยล่ะ <laughs> รู้สึกขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆ ก็อยากแนะนำนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องผมบาง ไม่มีผมหรือทำคีโม มาปรึกษาทางร้านได้ค่ะ คุณอิงแล้วก็น้องๆที่ร้านน่ารักมากค่ะ
ดีใจและภูมิใจทุกครั้งค่ะ ที่ทางร้านยูมิโกะมีส่วนทำให้ลูกค้ากลับมามีรอยยิ้มและมีความมั่นใจได้อีกครั้ง ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติมาเป็นเคสรีวิวให้กับทางร้านนะคะ